ข้อมูลสถานการณ์การผลิตและการตลาดข้าวของประเทศไทยจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะคะพบว่าไทยส่งออกข้าวตั้งแต่มกราคมถึงตุลาคมปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปริมาณมากกว่า แปดล้านสามแสนตัน มูลค่าอยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะคะหรือว่าประมาณ ห้าพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ล้านเหรียญสหรัฐค่ะต้องบอกว่าตัวเลขนี้เพิ่มขึ้น ยี่สิบจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ นะคะในจำนวนนี้ที่ส่งออกมากที่สุดปรากฏว่าเป็นข้าวขาวค่ะคุณผู้ชมที่ส่งออกมากที่สุด หกสิบสองจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะรองลงมาเป็นข้าวหอมมะลิไทยต่อด้วยข้าวนึ่งค่ะแล้วก็มีปริมาณข้าวหอมไทยรองลงมาเป็นอันดับที่สี่ข้าวเหนียวส่งออกเป็นอันดับที่ห้านะคะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วข้าวกล้องก็ติดอันดับเช่นเดียวกันนี่เป็นข้าวที่ไทยผลิตและส่งออกมาแต่จริงๆประเทศของเรายังมีข้าวที่หลากหลายยังมีข้าวที่มีมูลค่าที่น่าสนใจอีกเยอะเลยนะคะกรมการค้าต่างประเทศชี้ปัจจัยที่ทำให้ราคาข้าวไทยปรับตัวสูงขึ้นมีอยู่สามปัจจัยหนึ่งคือการดำเนินมาตรการควบคุมการส่งออกของข้าวอินเดียค่ะทั้งการระงับการส่งออกข้าวขาวการเก็บภาษีส่งออกข้าวนึ่งตั้งแต่ปีหกหกจนถึงตุลาคมปีหกเจ็ดส่งผลให้ภาพรวมราคาส่งออกข้าวในตลาดโลกปรับตัวสูงขึ้นสอง ความต้องการสำคัญของประเทศผู้นำเข้าข้าวที่มีอย่างต่อเนื่องนะคะอย่างเช่นอินโดนีเซียอิรักฟิลิปปินส์เขาใช้เพื่อการบริโภคและหลายประเทศซื้อไปเก็บสต็อกเพื่อความมั่นคงทางอาหารของประเทศเขาเพื่อบรรเทาผลกระทบจากภัยแล้งค่ะโดยผลผลิตข้าวของอินโดนีเซียและฟิลิปปินส์ตอนนี้ลดลงกว่า ศูนย์จุดแปดแปด ล้านตันและ ศูนย์จุดสามศูนย์ ล้านตันตามลำดับนะคะรวมถึงตลาดสหรัฐที่ตอนนี้มีความต้องการข้าวหอมมะลิไทยเพิ่มขึ้นอันนี้เป็นโอกาสของประเทศไทยอีกปัจจัยที่ทำให้ราคาข้าวไทยพุ่งสูงคือปริมาณผลผลิตข้าวไทยเพียงพอและพร้อมตอบสนองความต้องการของตลาดข้าวโลกค่ะมีศักยภาพมีความพร้อมในการส่งมอบข้าวให้กับผู้นำเข้าอย่างต่อเนื่องค่ะ ส่วนในไทยตอนนี้ข้าวจากทุ่งนาก็พุ่งตรงสู่เมืองใหญ่หลายๆแห่งนะคะจุดหนึ่งที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะล่าสุดมีการจัดงาน Thailand Rice Fest สองพันยี่สิบสี่ ปีที่แล้วนะคะเป็นการรวมเอาเครือข่ายเกษตรกรคนทำนาผู้ประกอบการมาจัดแสดงข้าวหลากหลายสายพันธุ์แล้วก็สินค้าที่ผลิตจากข้าวตลอดจนมีการแลกเปลี่ยนความรู้ในการเพิ่มมูลค่าข้าวสร้างโอกาสให้กับเกษตรกรติดตามจากนักข่าวพลเมืองซาวอีสานค่ะ
นี่เป็นข้าวใหม่สายพันธุ์พื้นบ้านจากหลายชุมชน ถูกนำมาหุงให้ผู้บริโภคที่สนใจได้ชิม และพูดถึงที่มาและความโดดเด่นอย่างใกล้ชิด กับเกษตรกรโดยตรง
นำข้าวพื้นเมืองที่มันมันหลากหลายมากในภาคอีสานเนี่ยมาแนะนำให้คนที่ไม่คุ้นเคยได้รู้จักนะคะ อย่างเช่นข้าวหอมพม่า ข้าวหอมนางนวล ข้าวลายดอกไม้ ข้าวมะลิกลาง ข้าวทับทิมชุมแพ ข้าวหอมนิลอะไรแบบนี้นะคะ มันมีความหลากหลายของรสชาติ ความหลากหลายของคุณค่าทางอาหาร รวมทั้งความหลากหลายต่อ เกษตรนิเวศการบริโภคของผู้บริโภคเนี่ยเราอยากให้เขารู้ว่าการบริโภคของเขาเนี่ยช่วยส่งเสริมความหลากหลายของระบบนิเวศในท้องไร่ท้องนาด้วยนะคะ
ข้าวอินทรีย์สายพันธุ์พื้นบ้านจากเหนือ อีสาน กลาง และใต้ ต่างได้โอกาสในการโชว์ตัว และสื่อสารตรงกับผู้บริโภค ให้เห็นและเข้าใจถึงคุณค่าในการทำเกษตรอินทรีย์
ของแม่นะแม่ปลูกข้าวธรรมชาติข้าวนาปี แม่บ่มีสารหยังใส่จักอย่างเลย มันเป็นข้าวอินทรีย์แล้วก็ดินฟ้าอากาศก็ ถ้าน้ำฝนดีข้าวเฮาก็สิหวาน ถ้ามันแล้งมันมีแดดหน่อยนึงก็สิมีความหอม เพราะว่าข้าวเฮาเครียด เก็บเอาในแดดมาเป็นความหอม
เราพบว่าข้าวบางสายพันธุ์นะคะ ปรับตัวได้ดีมาก อย่างเช่นปีนี้นะคะ ข้าวหอมนางนวลเป็นข้าวที่มีระยะเก็บเกี่ยวตอนกลางๆนะคะ เขาออกมาคุณภาพดีมาก เม็ดสวยมาก เพราะว่า มีน้ำพอดี แล้วก็มีแสงแดดพอเหมาะ แต่ว่าพอไปเป็นข้าวลายดอกไม้นะคะ ข้าวหอมลายดอกไม้เนี่ย ก็ปรากฏว่าเขาได้รับความเสียหาย เพราะว่าฝนชะช่อดอกทำให้ผลผลิตเม็ดนึงเนี่ยมีจุดดำๆเต็มเลย แล้วก็ทำให้ไม่สวย แล้วก็ผลผลิตต่อไร่ก็ลดลงด้วย เพราะฉะนั้นเราก็เลยสังเกตว่าความผันผวนของฝน หรือว่าแดด หรือว่าอุณหภูมิเนี่ยมีผลกระทบ ต่อข้าวบางชนิด การทำข้าวหลากหลายสายพันธุ์จากประสบการณ์ข้าวหอมดอกฮังก็เลยช่วยทำให้เราอ่ะ สามารถ ปรับตัวได้ดีขึ้นกับความผันผวนของอากาศแดดฝนร้อนอย่างนี้นะคะ
การรวมตัวกันของเกษตรกรจากท้องถิ่นสู่ผู้บริโภคในเมืองใหญ่ จึงเป็นส่วนสำคัญในการสร้างมูลค่า และเพิ่มโอกาสของชาวนา และผู้บริโภคให้เชื่อมถึงกันมากขึ้น
ถ้าทำดีๆ ข้าวเป็นสินค้าเป็นวัตถุดิบที่ทำอะไรได้มากกว่าที่คิดเลยนะคะ